สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ Kung Camping นะครับ ที่นี่นะครับก็จะร่มรื่นมากๆนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะครับที่ก็จะเป็นที่กางเต็นท์ของภูผานะครับ ตรงนี้ก็ Kung Camping นะครับ ก็สามารถ อ่าไปน้ำตกก็จะอยู่ข้างล่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกางเต็นท์ตรงนู้นกันนะ ตอนนี้เรายังกางเต็นท์ไม่ได้เลยครับ
มาดิ เอาโอ้ยดีๆ ที่นอนมันยับหมดแล้ว แล้วตัวเองก็ไม่ได้ปู แม่เป็นคนปูนะ เธอต้องนอนข้างล่างวันเนี้ย
เอ้ย
เธอทำยับก็เรื่องของเธอแล้วนะเธอลุกขึ้นมา แล้วแม่บอกว่าให้เอานาฬิกาป๊าไปใส่ตรงหัวนอน ทำดีๆได้ไหมเนี่ย
ได้ครับ
ไม่รู้เรื่อง ดูดิเนี่ยยับไหมที่นอน
เดี๋ยวเราจะพาไปสำรวจกันนะครับ
ไปข้างหลังก่อนไหมทางนู้น
ตรงนี้ก็จะเป็น ลานกางเต็นท์นะครับ จะมีอยู่ ข้างล่างนะครับ แล้วก็ตรงน้ำตกนะครับ อ่า ตรงนี้ปลั๊กไฟนะครับ สามารถเสียบได้นะครับ ตรงนี้นะครับ
อืม อันนี้ก็ชาวแคมเปอร์
ได้ครับ
อันนี้จุดข้างหลังสุด
อ่า ข้างหลังสุดก็จะเป็นที่เข้านะครับ จะเข้าบริเวณตรงนู้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นที่ผ่านมานะครับ ก็จะเห็นตรงนี้นะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ จะเป็นที่จอดรถนะครับ ไว้เช็คอินนะครับ ถ่ายรูป เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนล่างๆกันครับ โซนน้ำตก
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกนะครับ มีอะไร ไปไม่มากกว่าบริเวณตรงนี้นะ ตรงนี้น้ำมันลึก จะเป็นที่เช็คอินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น Wi-Fi ตามนี้
อืม
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำครับ ห้องน้ำใหม่นะ อ่างล้างมือนะครับนี่ น้ำเลยนะครับ
อ่างล้างจาน
อ่างล้างจานอ่างล้างมือ น้ำแรง
น้ำแรงปะ
น้ำแรงมากเลยครับ น้ำแรงมากดีมากครับ ห้องน้ำผู้หญิงนะครับ กับห้องน้ำผู้ชายนะครับ
มีสองสองฝั่ง
มีสองห้อง
อันนี้มีสองห้อง
มีสองห้อง ส่วน
อย่างละสองนะ
ใช่
นี่ชาย
ครับผม
สะอาดนะฮะสะอาด
อ่าครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ ส่วนของเราก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ รถคันนู้นนะครับ
อืม
นี่ที่จอดรถนะครับ
นี่เป็นห้องน้ำใหม่ฝั่งนะฮะ ชายหญิง ห้องน้ำเยอะ สะดวก ก็บรรยากาศดีนะ ถือว่าเงียบได้อยู่ เราก็จะลงตรงนี้
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I won't. That's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want. I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth. I desire your worst, so you can just hide while I work. I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse. You never did sh- I know it hurts. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can and I Want, that's what guides me the most. Your lies, I'll do what I want.
ทำอะไรอยู่
อ่า ตอนนี้เราเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ
Wi-Fi ที่ไหน
Wi-Fi ของ อ่า ที่ อ่า กางเต็นท์นะครับ Kung Camp อ่า
ชื่อ
ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ K U G C A M P นะครับ Kung Camp นะครับ เห็นไหมครับ Kung Camp ตรงนี้นะครับ Kung Camp นะครับ
อืม
เห็นไหมครับ Kung Camp
อืม อันนี้ที่จุดกางเต็นท์นะฮะ
ที่ จุดกางเต็นท์นะครับ ก็จะมี
แล้ว
Wi-Fi ให้นะครับ
แล้ว Phupha จะทำอะไรครับ
ถือว่า ตอนนี้เราก็จะดูหนังแต่ตอนนี้เราต้องไปอาบน้ำกันก่อนนะครับ
เราต้องหาหนังก่อน
ใช่ครับ
เอาเรื่องอะไรครับ
อ่า โมโอนาครับ วันนี้ที่เราจะดู
พิมพ์
สวัสดีตอนเช้านะครับ ตอนเช้าก็มีหมอกลงด้วยนะครับ เย็นมากอะครับ เรามาเล่นน้ำตอนเช้าน้ำมันเย็นมากนะครับ น้ำเย็นมากเลย
อ่ะ ไอ้อันนี้ให้พี่กุ้งอ่าแนะนำสถานที่ได้พี่นะ
ครับ
แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่จะมาที่นี่นะพี่นะ เดี๋ยวผมจะอ่าช่วยโปรโมทอีกที เอาเลยพี่
สถานที่ ก็ บริเวณประมาณห้าหกไร่ ค่าใช้จ่ายนะครับ ก็ท่านละหนึ่งร้อย
อืม
หนึ่งร้อยนี่จบเลย ไม่มีเพิ่มเติมครับ
มีอะไรให้ชะ
มีพัดลมให้เช่า มีเต็นท์ให้เช่า
อืม อืม
แล้วก็มีของขาย
อ๋อมีพวก อ่า
สวัสดิการนะครับ
สวัสดิการน้ำดื่มอะไร
ครับ ครับ
น้ำแข็งนะฮะ
ครับ
มีน้ำแข็งด้วยมี
ครับ
ปลั๊กไฟให้ยืมด้วย
ยืมครับ
ก็คือว่าท่านละหนึ่งร้อย
จบเลยครับ
เด็ก สิบ
เด็กไม่ถึงสิบขวบไม่คิด
อ๋อ ไม่ถึงสิบขวบฟรีนะครับอ่าก็
ครับ
แนะนำเพื่อนๆอ่า ที่รัก camper นะครับก็เชิญที่ Kung Camp ใช่ไหมพี่
ครับผม
ปักหมุดมายังไงพี่หรือยังไง
ปักหมุดว่า ได้สองทางคือล่องแก่งภูเกาะกับอ่างเก็บน้ำมวกเหล็ก
อ๋อปักหมุดตามที่พี่เขาบอกนะครับ
ครับ
หรือว่าตั้งอ่างเก็บน้ำมวกเหล็กน่าจะง่ายสุด
แล้วไงก็โทรเบอร์ผมเนาะ
เดี๋ยวเบอร์โทรผมจะขึ้นให้ที่หน้าหน้าช่องนะครับโอเคครับ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่กุ้งครับ
ครับสวัสดีครับ ตื่นแต่เช้าเลย
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ Phupha Step Out ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ภูผาไปแล้วนะครับ ครับ